สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ช่องบุดนกเขาใหญ่สาย 2นะครับผม วันนี้ไม่ได้ออกต่อนกนะครับทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาให้อาหารนกนะครับ ให้เติมอาหารแล้วก็เติมน้ำนะครับ มาเจ้านิ้วหลอดมา เจ้านิ้วหลอดเป็นนก ฝึกแล้วนะครับ เข้าพะเนียดแล้ว4ครั้งนะครับ หันทุกไม้นะครับสำหรับเจ้านิ้วหลอดนะครับ อาหารที่ผมเติมก็จะมี เม็ดเป็นเด็ดนี่นะครับ แล้วก็ จะมีอาหาร นกเขาใหญ่นะครับ มีข้าวเปลือก3อย่างครับ แล้วก็จะเติมน้ำนะครับ นะครับ1ตัวครับ หลังจากที่เติมน้ำเติมอาหารเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอา เจ้านิ้วหลอดออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับ ออกอาบแดดเหมือนเดิมนะครับ นะครับเจ้าหัวแต้มนะครับ หัวแต้มเป็นนกใหม่อยู่นะครับก็จะให้นิดนึงนะครับ เม็ดมินเด็ดนิดนึง ก็จะเป็น อาหารนกเขาใหญ่นะครับ ก็เติมไปใน นี้นะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ จะเติมน้ำนะครับ น้ำผมก็จะเติม สายยางเลยครับ ขวดนี้มันขวดเล็กนะครับหมดแล้ว เติมสายยางเลย ครับเติมอาหารเติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอา ออกยืดเส้นยืดสายนะครับ แล้วช่วงสายๆเดี๋ยวผมมาถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับผม เหลืออีกหนึ่งขุนพลนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะ ให้อาหารอีกหนึ่งขุนพลนะครับเพราะว่าเป็นนกใหม่นะครับยังไม่มีชื่อนะครับ นะครับ มา ใส่นิดนึงนิดนึงนะครับ เขาเป็นนกใหม่ครับให้นิดนึงก็พอนะครับ โอเค แล้วก็จะมี อาหารนกเขาใหญ่นะครับ อาหารนกเขาใหญ่เราก็ใส่ไป นิดนึงก็พอนะครับให้พอ อยู่ได้นะครับ ครับก็จะมีข้าวเปลือกนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเปลือกนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราให้อาหารให้น้ำอะไรเสร็จแล้วครับ ก็จะเอา เขาออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับอาบแดดนะครับ วันนี้ผม ทำงานนะครับก็ ไม่ได้ออกฝึกนกเนาะ ก็จะมาให้อาหารนกนะครับมีเวลาไม่เยอะนะครับ ก็ เอาให้อาหารนกเสร็จแล้วก็จะเอานกออกอาบแดดยืดเส้นยืดสายนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเอา นกออกอาบแดดก่อนนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ให้อาหารฝั่งนู้นเสร็จนะครับ ผมก็จะมาให้อาหารฝั่งนี้นะครับ ก็เริ่มจากเจ้าเอเชียนะครับ โอ้ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ นี่ครับเจ้าเอเชียนะครับ เป็นหนุ่มแล้วนะครับเจ้าเอเชียครับ เติมไป มีอาหารไก่เล็กด้วยนะครับเพราะว่าเป็นลูกนกนะครับ ก็จะบำรุงเขาไปนิดนึงนะครับใส่ไปนิดนึงก็พอนะครับ สำหรับเจ้าเอเชียนะครับ ขันแล้วนะครับขันแล้วเรียกแล้วนะครับสำหรับเจ้าเอเชีย นี่ครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ สายมาเดนะครับตัวนี้ครับนำเข้านะครับ นำเข้าจากค่ายอาจารย์ ปีตากระเตาะนะครับนครพนมนะครับ โอ้นกแกมีเยอะครับ มีแต่ของดีๆนะครับนกแกครับ ก็เลยนำเข้ามาหนึ่งขุนพลนะครับ เริ่มนะครับเริ่มเล่นแล้วนะครับ นก ประมาณ เกือบ3 เดือนนะครับ3 เดือนนิดๆนี่นะครับประมาณนี้นะครับ เล่นแล้วครับ ก็สไตล์มาเดเนาะจะดุรันอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะแตกต่างลูกนกทั่วไปนะครับถ้าใส่กรงรวมก็จะไล่ตีกันไล่จิกกันนะครับ อายุ3 เดือนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาเขา ยืดเส้นยืดสายนะครับอาบแดดนะครับผม นี่แหละครับเจ้าเอเชียก็ยืดเส้นยืดสายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาบแดดสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็นักเรียนมาแล้วนะครับ ก็ได้เก็บแล้วครับ ก็เอาออกมาทุกวันนะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีเจ้าสองนะครับ เจ้าสองเป็นนกต่อตัวหลักนะครับ พรุ่งนี้นะครับน่าจะได้ออก ล่าสะเดยนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ วันนี้ทำงานไปก่อนนะครับ นี่นะครับนกต่อตัวหลักนะครับผมฝากติดตามเจ้าสองด้วยนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับหลังจากที่เติมอาหาร เจ้าสองเจ้าเอเชียเสร็จแล้วก็จะมา ให้อาหารลูกนกอีกนะครับ ลูกนกป่านะครับตัวนี้ครับ เป็นลูกนกป่าร้อยนะครับ ใส่นิดนึงก็พอครับ เพราะว่าเขามี อาหารไก่ แล้วก็มีดินนะครับมีข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ใส่มิดเมนเด็ดเข้าไปเดียวให้เขา บำรุงนะครับ เป็นลูกนกนะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม อีก8ขุนพลนะครับ นะครับ8ขุนพลนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เป็นนกซันคอนัวนะครับ อันนี้ก็เติมอาหารไปแล้วนะครับ <laughs> ร้องเสียงดังหน่อยนะครับ ตัวนี้ ร้องทั้งวันนะครับ นู่นนะครับเดินอยู่ ตรงดินก็มีนะครับ ลงเล่นดิน นะครับ น่ารักครับ น่ารักสวยงามครับ นี่ครับ อาหารของเขาก็เติมไปแล้วครับ มีข้าวโพดด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะมาถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมใหม่นะครับผม นู่นนะครับ เจ้าสองคูแล้วครับ คูใส่กับเจ้าเอเชียครับ เอเชียก็จะคูใส่เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่นะครับ ความพร้อมของเจ้าสองนะครับ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ ออกล่าเฉลยนะครับ นะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ อาบแดดเกือบทุกวันนะครับ เจ้าสองเป็นนกต่อตัวหลักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ทำงานต่อครับผม นี่แหละครับ ผมก็เอา หลังจากที่เติมอาหารอะไรเสร็จแล้ว เติมอาหารเติมน้ำเสร็จแล้วครับ ผมก็จะเอาเขาออกมายืดเส้นยืดสายตรงนี้นะครับ เกือบทุกวันนะครับ จะบัวแต้มแล้วครับตัวนี้ โอเคครับ ก็ จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม เจ้าสองกุกห้อยนะครับ นี่นะครับ เจ้าสองกุกห้อยก็จะอยู่ ตรงนี้ เกือบทุกวันนะครับ แต่ว่าสองกุกห้อยนี่โดนแดดแล้วนะครับ แดดออกแล้วครับ นี่นะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ ขันนะครับ คือเอาวางแป๊บเดียวก็ขันนะครับสำหรับเจ้า สองกุกห้อยนะครับ เป็นนกปากเบานะครับ นี่นะครับยืดเส้นยืดสายตรงนี้นะครับ พอจะมี นกป่าจะอยู่โซนนู้นนะครับ อยู่ไกลๆนู้นนะครับเขาก็จะร้องหาเรียกหานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมอีก ขุนพลตัวต่อไปครับผม นะครับ ก็หลังจากที่ชมเจ้าสองกุกห้อยหรือว่าเจ้านิ้วหลอดนะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมอีกหนึ่งขุนพลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกใหม่แล้วครับ ยืดเส้นยืดสายตรงนี้นะครับ เกือบทุกวันนะครับ นี่นะครับ หางเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ สักพักหนึ่งก็น่าจะได้เก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมใหม่นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ เอาออกไปยืดเส้นยืดสายเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ ไล่เวลาเก็บ เจ้านิ้วหลอดแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับ ก็ นักเรียนเริ่มมาแล้วนะครับ ก็จะได้เก็บเขา เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกยืดเส้นยืดสายใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็ เติมอาหารนะครับ เติมอาหารแล้วก็มีเติมน้ำ ก็ เป็นนกผึกแล้วนะครับตัวนี้ครับ เจ้านิ้วหลอดนะครับ เข้าพเนียดแล้วขันแล้วเรียกแล้วคูแล้วนะครับ เป็นนกนิ่งใช้ได้นะครับตัวนี้ครับ ลูกปากเบาแล้วครับ เอาออกไปแป๊บเดียวก็ขันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ชมอีกหนึ่งขุนพลนะครับ เป็น เจ้าบัวแต้มแล้วกันเนาะตัวนี้เป็นเจ้าบัวแต้มนะครับ เพราะว่า เขามีบัวแต้มอยู่หลายจุดอยู่นะครับ ตัวนี้ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางขึ้นนะครับตัวนี้ครับ สนับปีกแตกงดงามนะครับตัวนี้ครับ ยังเป็นนกใหม่อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ เก็บสองขุนพลก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เก็บ เจ้านิ้วหลอดแล้วก็ เจ้าบัวแต้มนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งขุนพลนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ทุกท่านมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ ดิ้นหน่อยนะครับเป็นนกใหม่นะครับ <laughs> นี่นะครับเห็นไหมเนาะนี่เนาะ นี่ครับ ตัวตนของเขานะครับ โอเคครับหลังจากที่ออกยืดเส้นยืดสายนะครับวันนี้ไม่ได้ออกต่อนกนะครับวันนี้ก็จะเอา มีให้อาหารนกนะครับแล้วก็เติมน้ำนกนะครับ ก็จะให้อาจารย์ทุกท่านชมบรรยากาศฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับเพราะว่าผม ซ้ำนกไว้2ที่นะครับมีฝั่งนี้ก็3ขุนพลนะครับ ฝั่งโน้นก็จะ มีอยู่4ขุนพลนะครับ ก็ฝั่งโน้นก็จะมีนกแก้วนกชันคอนัว ด้วยนะครับตรงฝั่งโน้นก็จะถ่ายยากหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียง อยู่ตรงนี้ก็ยังเสียง มาถึงตรงนี้เลยครับ <laughs> ก็ เป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะได้ออกฝึกนะครับเพราะว่าน่าจะเอาเจ้าสองออกแล้วครับพรุ่งนี้ครับ นกต่อตัวหลักของผมนะครับ ก็เห็นวันนี้เห็นเขาคึกนะครับ ก็เลยจะพรุ่งนี้น่าจะได้ออกล่าเสดยนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากติดตาม เจ้าสองด้วยนะครับติดนกต่อตัวหลักของผมนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับ ก็ เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามากดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็ขอ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ ช่องผมก็ เพิ่งทำนะครับ ก็ไม่ค่อย ยังไม่ติดตามก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องบุดนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ ก็จะได้ทำคลิปเกี่ยวกับนกเนี่ยนะครับ ก็จะให้มีต่อนกบ้างนะครับ แล้วก็จะมีชมบรรยากาศนกที่ผมเลี้ยงไว้ชำไว้นะครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะไม่ได้ไปต่อนกนะครับ ก็งานเยอะนะครับ แต่น่าจะเป็นวันหยุดได้หลายท่านนะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่างานเราเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้วันเราหยุดแล้วค่อยออกฝึกกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องบุดนกเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม